สวัสดีค่ะทุกคนพบกับครูเบนสอนปล่อยเช่าคอนโดอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมากับหัวข้อนายหน้าปล่อยเช่ากับนายหน้าขายแตกต่างกันยังไงนะคะโอเค เริ่มต้นเลยนะคะ ก็คือนายหน้าปล่อยเช่านะคะ ลักษณะในเรื่องของการทำงานนะคะ ก็คือ จะมีการทำงานที่ง่ายกว่านายหน้าขายนะคะปล่อยเช่าเนี่ยลักษณะการทำงานก็คือว่า ไปหาทรัพย์ใช่ไหมคะหาทรัพย์หาเจ้าของเสร็จปุ๊บได้รูปทรัพย์มาก็รูปห้องมานะคะ ก็เอาไปทำการตลาดนะคะ เดี๋ยวครูเบนจะมาสอนคลิปในเรื่องของภาษาในการใช้คำศัพท์ในการใช้ ในการทำนายหน้านะคะเนาะ พอได้รูปมาเนี่ยก็ไปทำการตลาดพอทำการตลาดเสร็จปุ๊บหาลูกค้ามาลูกค้ามาเช่าเสร็จปุ๊บทำสัญญาเช่าเสร็จ จบแล้วนะคะ หรือนายหน้าบางคนก็จบแล้วหมายถึงว่าได้ค่าคอมแล้วนะคะ แต่บางคนก็มีบริการหลังการขายตลอดระยะสัญญาเช่านะคะแบบทำสัญญาเช่า1ปีก็จะมีการดูแลเจ้าของไปแบบนี้นะคะ แต่ทีเนี้ยนายหน้าค่ามันอาจจะต่างที่ค่าคอมมิชชั่นด้วยนะคะ อย่างค่าคอมมิชชั่นถ้าเป็นเคสเช่าเนี่ยนะคะ ก็คือคิดตามจำนวน ห้องที่ปล่อยเช่าในราคาเลยนะคะ หมายความว่าถ้าคุณปล่อยเช่าในราคาห้องที่ 15,000 บาท คุณก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นที่ 15,000 บาท ปล่อยเช่าห้องที่ 7,000 คุณก็จะได้ค่าคอมที่ 7,000 บาทเป็นต้นนะคะ ทีนี้ ความแตกต่างอย่างหนึ่งในเรื่องของตัวสัญญาด้วยนะคะ ในส่วนของ เคสเช่าจะไม่มีสัญญาปิดนะคะ แต่เคสขายเนี่ยต้องมีสัญญาปิดด้วยนะคะอันเนี้ยมันก็เลยทำให้เคสเช่าเนี่ยมัน เขาเรียกว่าเป็นปลาไวนะคะปลาไวหมายความว่าคุณต้องแข่งกับตัวเองแล้วก็แข่งกับนายหน้าคนอื่นๆด้วยนะคะ เพราะว่าเจ้าของเขาก็จะฝากทุกนายหน้าในการทำงานนะคะ แต่ทีนี้เคสขายความยากของเคสขายก็คือว่าคุณทำแบบเดียวกับ process เคสเช่าเลย แต่มันจะมีเรื่องของสินเชื่อที่เกิดขึ้นนะคะ ที่คุณต้องดูแลลูกค้าเรื่องธนาคารนะคะ แล้วก็ในเรื่องของกรมที่ดินนะคะ ที่คุณจะต้องไปดำเนินการ process ต่างๆให้กับลูกค้าด้วย แล้วก็เจ้าของนะคะ ในเรื่องของเอกสารก็จะมีมากขึ้นมากๆนะคะ แล้วก็ในเรื่องของค่าคอมมิชชั่นเนี่ย เคสขายเขาก็จะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็คือขายล้านละ 3% แบบเนี้ยถ้าขายห้องได้3ล้าน คุณก็ได้ค่าคอมมิชชั่น 3% ของ3ล้านคือ 90,000 บาทแบบเนี้ยเป็นต้นนะคะ แล้วก็เคสขายข้อดีของเคสขายก็คือแบบมันทำงานแล้วมันจบหมายความว่าคุณขายห้องเนี้ยเสร็จแล้วที่กรมที่ดินเรียบร้อยคุณได้ค่าคอมมิชชั่นและ มันก็จบแล้วนะคะ ก็คือไปเอาเคสใหม่ได้คือไม่ต้องมี บริการหลังการขายอะไรแล้วแบบมันจบเคสไปแล้วแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ อันนี้คือข้อแตกต่างระหว่างนายหน้าปล่อยเช่ากับนายหน้าขายนะคะ ใครชอบความรู้ดีๆอย่าลืมกดหัวใจนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับครูเบนด้วยนะคะ กดติดตามด้วยนะ